ทีนี้กลับมาที่จังหวัดฉะเชิงเทราครับหลังจากที่ไปชลบุรีกันแล้วท่าเรือจุกเสม็ด หนึ่งพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ที่มีเสน่ห์มากๆนะครับของของของฉะเชิงเทรานั่นคืออำเภอบางคล้า อำเภอบางคล้าเนี่ยเป็นอำเภอที่อยู่ เชื่อมต่อจากอำเภอบ้านสร้างแล้วก็จังหวัดปราจีนบุรีจะมีแม่น้ำบางปะกงนะฮะ ที่จริงๆคือเป็นแม่น้ำปราจีนบุรีนี่แหละนะครับ ไหลผ่านมาผ่านมาผ่านมาและเป็นพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากในเรื่องของน้ำเนี่ยทุกปีด้วยนะฮะ แล้วก็ เป็นจุดที่ตั้งนะครับของอนุสรณ์สถาน ที่มีความสำคัญอย่างยิ่งเพราะว่าเป็นเส้นทางที่เคยเดินทัพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชครับ จุดนี้ครับ เป็นอนุสรณ์สถานพระสถูปเจดีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชครับ อยู่บริเวณปากน้ำจั่วโลนี่แหละ หรือเขาเรียกกันว่า คลอง ท่าลาด ตำบลปากน้ำนะฮะเพราะว่าคลองท่าลาดไปดูในพงศาวดารเนี่ยก็จะมีปรากฏอยู่นะฮะอย่างชัดเจน คือหลังจากที่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงกอบกู้อิสรภาพพม่าได้สำเร็จนะครับแล้วก็ปราบดาภิเษกขึ้นเป็นพระสมเด็จพระบรมราชาที่สี่พระเจ้ากรุงธนบุรีก็โปรดเกล้าให้สร้างพระสถูปเจดีย์หลังนี้นะครับ ขึ้นมานะครับบริเวณปากน้ำโจโลเพื่อเป็นอนุสรณ์แห่งชัยชนะ แต่ว่าองค์พระสถูปเนี่ยก็สร้างขึ้นแล้วก็ถูกกระแสน้ำเนี่ยไหลกัดเซาะเพราะว่าจุดตรงนั้นเนี่ยมันเหมือนกับว่าเป็นจุดที่น้ำไหลผ่านมีการตัดของคลองท่าลาดมาด้วยก็เลยทำให้เกิดการสึกกร่อนนะครับแล้วก็พังทลายถูกกัดเซาะอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ก็ได้รับงบประมาณ จากกรมโยธาธิการกระทรวงมหาดไทยและก็กองสลากกินแบ่งรัฐบาล โดยมิสซังโรมันคาทอลิกจันทบุรีก็อนุญาตให้ใช้ที่ดินครับประมาณสองไร่สองงานเนี่ยสร้างพระสถูปเจดีย์ขึ้นมาใหม่ณจุดเดิมจุดนี้เลยอย่างที่เห็นอยู่อย่างที่เห็นไหมมีความสวยงามมากเรามองจากมุมสูงขึ้นมานะครับ อันนี้ก็สร้างตามรูปแบบของสถาปัตยกรรมของกรมศิลปากรเลยนะครับ ลักษณะเป็นเจดีย์ทรงระฆัง มีซุ้มทั้งสี่ด้านครับเริ่มก่อสร้างเมื่อวันที่ สิบสาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ใช้เวลาสร้างเนี่ยประมาณ สาม ปีด้วยกันนะครับแล้วเสร็จ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ปัจจุบันนี้ครับก็จะมีคนแวะเวียนไปที่บางคล้าเนี่ยก็จะแวะเวียนไปกราบไหว้สักการะแล้วก็ไปชมวิวนะฮะโดยเฉพาะบรรยากาศช่วงเย็นๆเนี่ยสวยงามมากนะครับเราก็จะเห็นวิถีชีวิตของพี่น้องประชาชนนะครับที่เป็น ชาวนะครับบางคล้าเนี่ย จะได้เห็นอย่างอย่างชัดเจนและสถูปพระเจดีย์ตรงนี้ครับก็จะตรงข้ามกับวัดปากน้ำโจโหลซึ่งเป็นวัดที่มีพระโบสถ์สีทองนะฮะถ้าใครไปเนี่ยไปดูตรงพระสถูปตรงนี้มองออกไปก็จะเห็นวัดปากน้ำโจโหลเป็นเจดีย์สีทองทองนะครับให้เราเห็นด้วยแล้วในพื้นที่เดียวกันนะฮะพื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็น หมู่บ้านน้ำตาลสดด้วย เพราะว่าอะไรเพราะว่าที่นี่ครับเป็นแหล่ง เพาะปลูกแหล่งผลิตน้ำตาลสดพร้อมดื่ม แห่งเดียวนะฮะใน ภาคตะวันออกนะครับ ถ้าเป็นภาคตะวันตกก็น่าจะเป็นทางด้านเพชรบุรีภาคตะวันออกนี่มีที่เดียวนะครับมีที่เดียว นะครับนอกจากบางคล้าเนี่ยฮะจะปลูกมะม่วงแล้วนะฮะก็ยังมีเนี่ยแหละครับแหล่งผลิตน้ำตาลสดที่หวานหอมนะครับโดยเฉพาะในหมู่บ้านน้ำตาลสดที่ตำบลปากน้ำนะฮะอำเภอบางคล้าเนี่ยปลูกตาลโตนดมากที่สุดในภาคตะวันออกด้วยนะครับชาวบ้านในชุมชนก็ยังผูกพันอยู่กับตาลโตนดแล้วก็ยึดอาชีพทำน้ำตาลสดพร้อมดื่มแล้วก็น้ำตาลปึกเป็นอาชีพหลักเลยคุณลุงท่านนี้นะฮะ ให้พวกเราปีนน่าจะหลายร้อยรอบแล้วนะครับปีนให้เราถ่ายเนี่ย ปีนด้วยความคล่องแคล่วนะครับแล้วก็เรียกได้ว่าช่ำชองมากนะครับแล้วผมก็มีโอกาสได้ชิมทั้งสองแบบนะทั้งแบบที่มาจากต้นดื่มสดๆเลยแล้วก็นำไปผ่านการเคี่ยวนี่ครับในกระทะอย่างเงี้ยแหละครับแล้วก็ดื่ม ก็ให้รสสัมผัสที่แตกต่างกันแต่ถามว่าชอบแบบไหนผมชอบสดๆจากต้น นะครับแต่ถ้าเขาเอามาแปรรูปแบบนี้มันจะทำให้น้ำตาลสดมีอายุอยู่ได้ได้ได้ยาวนานกว่ามันก็เป็นการยืดอายุของน้ำตาลสดด้วยนะครับแต่ว่าถ้าท่านซื้อไปที่นั่นนะฮะราคาไม่แพงถุงละยี่สิบอย่างเงี้ยกินได้เป็นอาทิตย์เอาไปแช่เย็นแช่ฟรีซเลยก็ได้นะครับเนื้อก็ทานทานได้อร่อยเอาไปเชื่อมเอาไปอะไรก็ก็แล้วแต่ นะครับแล้วก็ ถ้าใครไปก็สามารถที่จะไปดูในเรื่องของภูมิปัญญาในเรื่องของการผลิตน้ำตาลสด ซึ่งตรงนี้นะครับจะเริ่มตั้งแต่กรรมวิธีผลิตน้ำตาลสดที่ได้จากที่ได้คุณภาพนะครับการปีนวิธีการเก็บวิธีการแปรรูปนะครับปัจจุบันเหลือน้อยนะนะครับเพราะว่าคนที่จะปีนเนี่ยไม่ไม่ค่อยมีแล้วนะครับส่วนตาลโตนดบางทีก็ทิ้งร้างกันไว้นะครับแต่สามารถไปเรียนรู้ได้นะครับแล้วก็สถานีแห่งนี้อย่างที่บอกอ่ะลุงที่ว่าคือลุงลุงสมนึกนี่แหละลุงสมนึกเขาก็ อยู่ตรงนี้นะครับถ้าสังเกตง่ายๆก็คือถ้าวิ่งมาจาก เส้นทางวัดปากน้ำโจ้โลนะครับพอเข้าเขตหมู่บ้านเนี่ยบ้านของคุณลุงเนี่ยจะอยู่ทางด้านขวามือ นะครับจะอยู่ทางด้านขวามือก็จอดได้หรือแถบนั้นก็อยู่กันเยอะแยะไปหมดเลยก็จะมีอยู่แต่จะมีอยู่แค่โซนตรงนั้นแหละครับท่านผู้ชมที่ที่จะมีการทำน้ำตาลสดกันอยู่นะครับ จริงๆยังมีอีกหลายอย่าง ที่บางคล้าเนี่ยมีแบบค้างคาวแม่ไก่ตัวใหญ่ๆด้วยนะที่วัดบางคล้า ใหญ่มากเยอะมากแล้วก็มีปาฏิหาริย์มีโบสถ์โบราณตั้งแต่สมัยพระเจ้าตากอีกนะครับพระอุโบสถโบราณ มาเที่ยวกันที่บางคล้าแล้วก็ยังมีตลาดน้ำน่าน่าจะเยอะที่สุดแล้วนะผมว่าที่เนี่ยนะครับอย่างที่เราอยู่เนี่ยนะครับที่ร้านนี้นะครับบราวน์เฮาส์นะฮะก็อยู่ตรงตลาด บ้านใหม่ร้อยปี แล้วยังมีตลาดทางด้านนู้นอีกตลาดน้ำ มีอีก สามสี่ ที่นะที่นี่นะครับมีหลายที่มากหลากหลายนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นเป็นพื้นที่ที่มีเสน่ห์มากๆนะครับยังไงก็ ยังจะฝากให้เยี่ยมเยียนมาท่องมาเที่ยวกันนะครับ